สวัสดีค่ะทุกคน โอเคค่ะ ก็คือว่าจะมาพูดเกี่ยวกับการไปแลกเปลี่ยนที่ Canada นะ การเดินทางก่อนเนาะ โอเค ต้องเกริ่นก่อนว่า อันนี้แบบไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะ คือแบบว่าเป็นคนที่ เอ่มได้ grammar แต่ว่าไม่ได้ vocab แล้วถ้าไม่ได้ vocab ก็คือตายที่นี่คือตาย คือแบบมึงมันตายจริงๆแบบคือต้องได้คำศัพท์นะคะ เออแบบว่าไม่ต้องซีเรียสเลยเพราะนี่ก็ไม่เก่ง ถ้าจะไปอ่ะคือนี่ก็ไม่เก่งเหมือนกัน คือตอนขึ้นเครื่องจากไทยใช่ไหมคะ นี่ต่อเครื่องไทยไป อืมญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นก็ไป Canada อีกทีนึง เอาจริงๆอ่ะเปลี่ยนเครื่องอ่ะไม่ยาก เออ คือเปลี่ยนเครื่องอะไม่ยากเลยแล้ว host อะไรเงี้ย คือ host นี่แบบว่าดีมากแบบซื้อทุกอย่างให้กิน เขาชอบกินแป้งกัน เออ ก็กินแต่แป้ง แบบกินแป้งเยอะมากแบบ เออ แล้วนี่แบบเป็นแบบ protein lover คือชอบกินแบบเนื้อสัตว์มาก แล้วแบบพอมาอยู่นี่กลายเป็นคนต้องกินคาร์โบไฮเดรตไปโดยปริยาย แต่เราบอก host ได้ค่ะ แล้วก็อยู่บ้าน host ดีมากแบบว่าสอนเราซักผ้านู่นนี่นั่นคือดีมากแบบดีมากๆแบบรู้สึกว่าโชคดีที่เจอ host ดีขนาดนี้ ก็คือว่าไปโรงเรียนวันแรกนั้นนะพอมาอยู่เนี่ยเด็กที่ไทยมีมารยาทมากกว่าเด็กที่นี่ มากๆ แบบว่าคือเด็กที่นี่แบบอยากเดินก็เดินในห้อง อยากทำอะไรก็ทำเออแบบว่ามันดูไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละ แล้วก็อืมเพื่อนๆอ่ะดีมากแบบว่าเนี่ยแบบมาอยู่ Canada ใช่ปะไม่โดนเหยียดเลยแบบไม่ไม่โดนเหยียดเลยนี่เลย คือเขาเข้าใจเว้ยว่าแบบคุณต้องการที่จะสื่ออะไรคือ คุณแค่พูดออกมาคือมันแค่กล้าเว้ยคือถ้ามันไม่คือถ้าไม่กล้าพูดอ่ะมันก็มันก็สื่อสารไม่เข้าใจแกเข้าใจว่าแบบเออแกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยดีมากแบบหอบหิ้วฉันไปทุกที่บนโลกนี้แบบเออแบบเวลามีงานโรงเรียนอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าเออแบบหาหาตามหาฉันแล้วก็บอกฉันว่าฉันอยู่ไหนแล้วก็พาฉันไปนั่งด้วยอะไรเงี้ยคือมันดีมากทุกคนคือลองมาอย่าอย่าคิดว่าจะไม่มีเพื่อนเว้ยคือมันมีเพื่อนอยู่แล้วแต่แบบว่าคือเวลาอยู่เที่ยงที่นี่ใช่ไหมคะมันไม่ได้นั่งเรียนเหมือนอยู่เออมันก็ไม่ได้เรียนอะมันนั่นแหละมันก็เดินเรียนแต่ว่าทุกคนจะมี วิชาเป็นของตัวเองมันไม่เหมือนที่ไทยนะที่แบบเดินเรียนก็จริงแต่ว่าคุณได้เรียนกับห้องคุณแต่เนี่ยคือคุณเรียนคนเดียวเว้ยก็คือมันคุณจะมีวิชาของคุณซึ่งแบบมันอาจจะไม่ตรงกับเพื่อนสนิทคุณก็ได้เออนั่นแหละก็ ประมาณนั้นแต่พูดจริงเพื่อนอะดีมากแบบเพื่อนเนี่ยซื้อแบบของให้กินเยอะมากแบบพูดถึงใน part เขาจะช็อกนะคะทุกคน
อ่าสายสายไอห้องน้ำอ่ะต้องใช้สายฉีดอ่ะเออแต่ที่เนี่ยไม่มีเว้ยแล้วทุกคนเราต้องใช้ทิชชู่แบบทิชชู่จริงๆแล้วแบบคือแต่พอมาเปลี่ยนมาใช้อ่ะพอแบบมาอยู่นี่ได้สองสัปดาห์ใช่ป่ะรู้สึกว่า มันชินเว้ยแล้วมันดีกว่าแบบใช้แบบมันดีกว่าใช้แบบที่ฉีดอีกพอรู้สึกว่ามันสะอาดกว่ามาก <laughs> เออมัน topic
host มารับแล้วแบบเขาก็เดินมาปั๊บแล้วกำลังจะขึ้นรถใช่ปะแล้วเนี่ยลืมเว้ยว่าอยู่ที่ไทยอ่ะจำไม่ได้ว่าพวงมาลัยอ่ะมันมันอยู่คนละฝั่งกันและฉันน่ะไปขึ้นฝั่งคนขับแล้วฉันไปขึ้นคนขับเว้ยเออใช่ก็อยากจะพูดถึงแบบว่าใน part ของคนที่ไม่กล้ามาจริงๆอ่ะคือเราอยากอยากให้มาเว้ยคือแบบว่า กล้ากล้ามาเหอะคือแบบถ้าแบบว่ามีทุนทรัพย์แล้วแบบสอบได้คือมาเลยแบบคือมันดีมากเว้ยมันเป็นประสบการณ์ที่แบบมันไม่มีทุกคนที่มันจะได้เว้ยคือแบบอย่าอย่ากลัวอย่าแบบอย่ากลัวว่าจะ homesick คือเนี่ยแบบพูดจริงๆนะ ไม่ homesick เลย งงปะคือไม่ homesick แบบไม่ homesick จริงๆเออนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนที่ไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไม่เก่งภาษาอังกฤษอะมาเลยเนี่ยฉันเนี่ยแหละคือคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วมารู้ว่าตอนที่ฉันไปอบรมค่ายกับแบบว่าวีไซฉัน ฉันคือคนเดียวที่เรียนวิทย์คณิตเว้ยแล้วทุกคนอะเรียนแบบศิลป์เรามากับโครงการวีไซนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูตรงนี้ อ่าลูกรักวีไซแล้วหนึ่งค่ะค่ะก็อันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ดูอะไรเงี้ยหรือถ้าแบบมีปัญหาอะไรหรืออยากถามอะไรทักมาได้เลยนะคะ ไอ จี อันนี้ <laughs> บ๊ายบาย